โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ ดำเนินการที่ DMV เรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับTitle เนาะ วันนี้เราก็มาเป็นเหมือนเป็น Register ตัวรถว่าเราเนี่ยคือเจ้าของรถอะไรเงี้ย เรามาถึงตั้งแต่ประมาณ
มาซื้อ
10 โมง 10 โมง 45 ประมาณนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ไม่รู้เวลาเลย
<laughs> นาฬิกาบอกกัน คือ
เที่ยง 48
เที่ยง 48 ทุกคนเราใช้เวลา
รอประมาณ
2 ชั่วโมงอะ
เกือบรอเกือบ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็คือดำเนินการเสร็จคือเรา
เข้ามาปุ๊บเข้าไปที่ข้างในก็
รอนานมากอะ
ไปบอกเขาว่าจะมา
มาเปลี่ยน
เปลี่ยน Title
Title
ก็เขาก็จะให้บัตรคิวมา แล้วเราก็นั่งรอข้างนอก
แล้วเราก็ นั่งรอเรียกชื่อข้างนอกก่อน เสร็จแล้วเราก็ พอถึงคิวของเราทีนี้พอถึงคิวของเราเราก็เข้าไปแจ้งเขาว่าเราจะทำอะไรบ้างเนาะ
ใช่
ในรายละเอียดส่วนตรงนี้เนื่องจากว่าเรา เป็นนักท่องเที่ยว นะคะ เราก็จะใช้ driving license ที่เป็น international เนาะแล้วก็เราใช้
พาสปอร์ต
passport
สิ่งสำคัญคือพาสปอร์ตมาด้วย แล้วก็ ใบขับขี่
สากล
สากลมาด้วยก็ดี แต่ว่าใบขับขี่ไทยก็มาด้วยที่ไม่หมดอายุ
คือใบขับขี่ไทยอ่ะมันสามารถดูได้ คือเขาอะสามารถดูจากใบขับขี่ไทยเราได้ เพราะว่าใบขับขี่ไทยเราอะมันมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยไงเขาก็สามารถตรวจเช็คกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามีเอกสารอะไรเราก็ยื่นเขาไป
ใช่
เมื่อกี้เราก็โชว์เขา ในส่วนของพอดีว่าใบขับขี่ไทยอะ นามสกุลยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะ คือเราก็จดทะเบียนมาแล้วก็ให้เขาดูใบcertificate ใบทะเบียนสมรสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เป็นการยืนยัน ก็เท่านั้น
ใช่
เสร็จแล้วก็ จะมีเสีย เราต้องจ่ายค่าดำเนินการ ค่าฟรี ค่าอะไรพวกนี้เนาะ สำหรับค่า Title อ่ะ มัน
อยู่ที่100
น่าไม่ใช่ Title fee อ่ะ
Title fee อยู่ที่
อยู่ที่ 73.5 73.5 แต่ว่ามัน แล้วก็อย่าลืมบวก sales tax เข้าไป ด้วย
Sales tax ที่นี่อะไรก็คือ tax หมดภาษีทุกอย่าง
<laughs> ใช่ sales tax ก็บวกไปอีก วันนี้เราโดน sales tax 30 แล้วก็มี agency fee อีก 4.75 รวมทั้งหมดแล้ววันนี้ เราเอาจ่ายไปทั้งหมด 108.25
นี่คือแค่ค่าเปลี่ยน Title เป็นชื่อเรา
<laughs> ใช่
ซึ่งพอเสร็จแล้วเราจ่ายเขาก็จะให้มาเป็นใบ
สำหรับ
copy ใบนี้
ใช่แบบ copy ก่อน
เราก็จะส่งเมลมาที่บ้าน
อือฮึ
ของจริงจะส่งเมลมาที่บ้าน
ของเจอส่งเป็นเมลมาที่บ้าน
อืม
ถ้าเราจะเอาเป็นแผ่นป้ายทะเบียนอันนั้นเราก็จะต้องแจ้งความจำนงอีกว่าโอเคเราเอาแผ่นป้ายทะเบียนด้วยซึ่งแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยมันก็จะต้องมีค่าธรรมเนียมแยกไปอีกต่างหากหนึ่งแยกจาก Title Title มันก็เหมือนกับ เล่มอะ
อืม
สมุดหน้าเล่มอะไรอย่างเงี้ยที่ใช่ๆที่เราแบบ
สมุดหน้าเล่ม ที่จะเป็นชื่อเป็นเจ้าของ
มีชื่ออะไรอย่างเงี้ยอะฮะ นั่นแหละเวลาขายมันก็จะใช้ตัวเนี้ยในการ ขายต่อได้ว่าเราเป็นเจ้าของคันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยส่วนทะเบียนก็ เราก็ต้องบวกไปอีกประมาณ300
300 เหรียญ
สำหรับทะเบียนนะ
ค่าทะเบียนซึ่งวันนี้ยังไม่ได้ทำ
ทะเบียน <laughs> วันนี้เรายังไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรเราจัดการ
ไม่ได้ท
Title ก่อน
ำแต่ทะเบียนทำครั้งหนึ่งแล้วสามารถสมมุติถ้ามีรถสองคันสามารถย้าย transfer มาอีกคันก็ได้ถ้าอีกคันหนึ่งจะขายอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำใหม่
อือฮึ ใช่ สมมุติเราใช้คันนี้อยู่เรามีทะเบียนแล้วใช่ไหมเราได้รถใหม่มาอย่างเงี้ยเราสามารถใช้ทะเบียนเก่าเราได้เลยโดยที่มา
อ่า transfer มาใส่คันใหม่
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
นั่นแหละ ก็ประมาณนี้
ใช่
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
ก็คือ นี่เรายืนอยู่ที่หน้า DMV เนาะ
DMV มันย่อมาจากอะไรนะ
อืม
Department of Vehicle เอ้ยไม่ใช่ Motor Vehicle อะไร
DVL DVL หรืออะไรวะ DMV
DMV Department of Motor Vehicle search ใน Google
พูดก็ผิด
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก